ปั๋งประกาศิตเฉลยเหตุผลที่ไม่อยากแต่งงานทั้งที่แฟนสวยขนาดนี้ปั๋งประกาศิตเผยภาพที่แหวนแหวนปวริศาลงเป็นภาพที่ตนให้ดอกไม้เซอร์ไพรส์คนพิเศษไม่ใช่คุกเข่าขอแต่งงานรับคุยกันมาสองปีแล้วชมฝ่ายหญิงน่ารักบอกตนไม่ได้อยากแต่งงานแต่ถ้าแต่งอยากแต่งแค่ครั้งเดียวเผยแอบหวงแฟนสาวเพราะเป็นสาวเซ็กซี่แต่ไม่ได้ห้ามทำเอาหลายคนแอบตื่นเต้นกันยกใหญ่เมื่อแหวนแหวนปวริศาลงภาพของคาสโนว่าตัวพ่ออย่างปั๋งประกาศิตโบสุวรรณคุกเข่ามอบช่อดอกไม้ให้แฟนสาวพร้อมแคปชั่นชวนให้สงสัยว่าหนุ่มปั๋งขอแฟนสาวแต่งงานแล้วไม่บอกเธอหรืออย่างไรงานนี้เมื่อได้เจอหนุ่มปั๋งประกาศิตที่สตูดิโอ เจ เอส แอล ลาดพร้าว หนึ่งร้อยเจ็ด ที่มาร่วมบันทึกเทปรายการจันทร์พันดาวร้องสู้ฝันซีซั่นหนึ่งก็ไม่พลาดที่จะสอบถามถึงรูปที่คุกเข่ามอบช่อดอกไม้ให้แฟนสาวแอนบัวสีฟ้าแฟนสาวเจ้าของธุรกิจอาหารทะเลแต่งงานในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาซึ่งเจ้าตัวเผยว่าวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเห็นไปมอบดอกไม้ให้สาวหลายคนเข้าใจว่าเป็นการขอแต่งงานหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่เลยครับเรื่องมันเริ่มตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์เป็นวันเกิดของคุณผู้หญิงคนสวยคนนั้นก็เลยเอาดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์ให้เขาทีหลังแต่ตอนให้ทำตลกด้วยการคุกเข่าให้เพื่อนๆเขาก็เอารูปไปลงไม่ใช่การขอแต่งงานครับหน้าอย่างนี้แต่งได้เหรอครับสาวคนนี้คือคนที่คบกันอยู่เป็นคนพิเศษครับชอบที่เขาเป็นคนนิสัยดีมากมีวุฒิภาวะขยันทำงานเก่งมากรู้จักกันได้ยังไงเพื่อนแนะนำให้รู้จักกันก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็รู้จักกันมาเกือบเกือบสองปีแล้วแล้วที่ตกลงคบกันจริงจังละอันนี้คบกันจริงจังแล้วเหรอหัวเราะคือต้องบอกอย่างนี้เราโตแล้วทั้งคู่บางเรื่องไม่ต้องคุยกันเยอะก็เข้าใจคนติดภาพว่าเราเจ้าชู้เขาว่าอย่างไรบ้างไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้เลยให้ความมั่นใจกับเขายังไงเราก็เป็นตัวของตัวเองนะให้จริงใจแสดงออกจากสันดานที่แท้จริงเลิกเจ้าชู้ถอดเขี้ยวเล็บผมไม่เคยมีเขี้ยวเล็บอยู่แล้วเมื่อไหร่ใช้คำว่าแฟนก็เป็นคนพิเศษครับไม่รู้สิคำว่าแฟนคำว่ารักต้องคิดก่อนพูดเพราะเป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างคือเรื่องแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญมากผมคิดอยู่เสมอในชีวิตว่าถ้าแต่งงานก็ต้องแต่งครั้งเดียวแต่เอาจริงๆผมไม่อยากแต่งงานมุมมองของผมมองว่าถ้าคนเราจะรักกันในอนาคตต้องอยู่กันให้ได้จริงๆก่อนในปัจจุบันแล้วค่อยคิดเรื่องแต่งงานผมเองก็ยังไม่เคยแต่งแต่เห็นคนอื่นแต่งการแต่งงานอาจจะเป็นความสุขร่วมกันระยะหนึ่งถ้าเราบริหารให้มันยืดยาวได้ก็เป็นเรื่องที่ดี คิดกับตัวเองมาเสมอว่าถ้าแต่งจะต้องแต่งครั้งเดียว ผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ครั้งนั้นเพื่อนๆมาแซวกันเยอะไหมเยอะครับ แต่ไม่เป็นไรผมสบายสบายอยู่แล้วที่สำคัญคุณแอนเขาก็น่ารักด้วยนิสัยเปลี่ยนไปขนาดไหนถึงคบกับเขา เหมือนเดิมครับเพชรอยู่ที่ไหนก็เป็นเพชรขี้อยู่ที่ไหนก็เหม็นฉันใดก็ฉันนั้นเป็นยังไงก็เป็นเหมือนเดิมต่างกันแค่อายุมากขึ้นแต่คนก็บอกว่าเขาเองก็แซ่บใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปลงไอจีบ่อยๆสวยไงเซ็กซี่ด้วยหวงไหมหวงครับแต่ก็ไม่